ถ้าเขาไม่ขายให้เราล่ะ แต่เราหิวจะแย่อยู่แล้ว เจ๊ครับ ผมมีเงินแค่5 บาท ผมขอซื้อข้าวเปล่าจานนึงได้ไหมครับ
ได้จ้ะ ไปนั่งรอที่โต๊ะเลยนะ เดี๋ยวเจ๊เอาไปให้
ขอบคุณนะครับ
เจ๊ทำกับข้าวมาให้ กินแค่ข้าวเปล่า มันจะไปมีประโยชน์อะไร
แต่เจ๊ครับ ผมมีเงินแค่5 บาทเองนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก เพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิ
ขอบคุณเจ๊นะครับ
ว่าแต่ กินข้าวอิ่มแล้วจะไปไหนต่อ
ผมว่า จะเดินหางานทำไปเรื่อยๆครับ เผื่อมีที่ไหนรับบ้าง
แล้วมีเงินติดตัวบ้างหรือเปล่าล่ะ
ทั้งเนื้อทั้งตัวผม ก็มีแค่5 บาทนี่แหละครับ
5 บาท มันจะพอได้ยังไง อ่ะ เจ๊ให้ไว้ติดตัว หรือยังไม่ได้งานทำก็เก็บเอาไว้เป็นค่าข้าว ไม่งั้นก็แวะมากินข้าวที่ร้านเจ๊ได้ตลอด เจ๊ไม่คิดเงินหรอก
แต่ว่า
เก็บเอาไว้เถอะ
ขอบคุณเจ๊มากๆเลยนะครับ ผมเชื่อนะครับเจ๊ ว่าสักวันหนึ่ง ความดีที่เจ๊ทำ มันจะต้องย้อนกลับมาหาเจ๊แน่นอน
รีบกินเถอะ อ้าว มาแล้วเหรอ นั่งรอที่โต๊ะเลย เดี๋ยวเจ๊ทำกับข้าวให้กิน ได้แล้วจ้ะ กินเยอะๆนะ
เจ๊ครับ ผมอิ่มแล้วครับ ขอบคุณสำหรับข้าวมื้อนี้มากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
โชคดีนะ น้อง
ขอบคุณมากนะครับ ที่บนโลกใบนี้ ยังมีคนที่ใจดีอย่างเจ๊อยู่ ผมไม่ได้เป็นคนตกงานหรอกครับ ความจริงแล้ว ผมเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง เจ๊เคยช่วยเหลือผมไว้ ในวันที่ชีวิตผมกำลังแย่ คนใจดีอย่างเจ๊ที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนยากไร้ คนไม่มีอันจะกิน ผมอยากจะมอบเงิน100,000 บาทให้เจ๊ เพื่อเป็นการตอบแทนสิ่งดีๆ ที่เจ๊ทำเพื่อสังคม ยังไง ผมก็อยากให้เจ๊ทำสิ่งนี้ต่อไปนะครับ